สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอนะคะของรายวิชาภาษีอากรนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาพูดในส่วนของ ภาษีนิติบุคคลนะคะ ซึ่ง ครูก็จะมาพูดในเรื่องของการปรับปรุงกำไรสุทธินะคะ ทางบัญชีเป็นกำไรสุทธิทางภาษีนั่นเองนะคะ ซึ่งในทางภาษีเนี่ยบางตัวนะคะ เราจะไม่ยึดถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายเนาะเพราะถ้าสมมุติว่าเรา คำนวณเป็นค่าใช้จ่ายสูงเท่าไหร่นะคะสรรพากรก็จะไม่ยอมรับเพราะว่าเราจะต้องเสียภาษีน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีบางตัวนะคะที่เราคำนวณแล้วนะคะในทางบัญชีเนี่ยถือว่าเป็นค่าใช้จ่าย แต่พอปรับปรุงเป็นทางภาษีปุ๊บนะคะ เราจะต้องนำยอดตัวนี้ไปบวกกับออกนะคะ ซึ่งดังตัวอย่างข้อที่1นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าบริษัทบ้านและที่ดินเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย ไม่ได้จดทะเบียนเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ แต่ว่าจดทะเบียนในทะเบียนมูลค่าเพิ่ม และก็จดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะ ทีนี้ปรากฏว่าในรอบระยะเวลาบัญชีนะคะ มีรายละเอียดบัญชีงบกำไรขาดทุนดังนี้นะคะ เราก็จะมีในส่วนของรายได้นะคะ ซึ่งรายได้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน3ตัวนะคะ เป็นรายได้จากการขายบ้านพร้อมที่ดินนะคะ รายได้จากการตกแต่งบ้าน แล้วก็สุดท้ายเป็นเงินปันผล แล้วก็ส่วนแบ่งกำไรนะคะ ส่วนรายจ่ายนะคะ ก็จะมีรายจ่ายต่างๆนะคะ รวมถึงเบี้ยปรับแล้วก็เงินเพิ่มด้วยนะคะ ทีนี้พอเราเอารายได้แล้วก็หักรายจ่ายนะคะ มันก็จะเป็นกำไรสุทธิตามหลักของการบัญชีที่เราคำนวณนะคะ ทีนี้มันก็จะมีบางตัวนะคะ ตามหลักของภาษีแล้วเนี่ย เราจะไม่เอาในส่วนของค่าใช้จ่ายตัวนี้มาเป็นตัวหัก เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูว่าการปรับปรุงนะคะ ว่าจะมีตัวไหนบ้างที่เราจะต้องปรับปรุงค่าใช้จ่ายนะคะ เพื่อที่จะนำไปบวกกับนะคะค่าใช้จ่ายเนาะ เพื่อที่จะทำให้การเราเสียภาษีเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะอย่างเช่นตัวแรกนะคะ ตัวแรกเขาบอกว่า ตัวแรกก็คือเป็นรายได้จากการขายบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ที่บันทึกราคาประเมินนะคะ ที่ใช้เป็นทุนทรัพย์ในการจดทะเบียนสิทธิแล้วก็นิติกรรม ซึ่งราคารวมเนี่ยเท่ากับ 21,400,000 บาท ซึ่งสมุหบัญชีของเรานะคะ บันทึกบัญชีตามราคาขายไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงยังไงนะคะ ซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยรายได้นะคะ รวมทั้งหมดเนี่ย 21,400,000 บาท ทีนี้เราจะหักในส่วนของรายได้จากการขายบ้านพร้อมที่ดินไป เพราะฉะนั้นเวลาเราจะคำนวณนะคะ เราจะเอายอด 21,400,000 หักด้วยตัวของรายได้จากการขายบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหักไปจำนวน 20,200,000 เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือในส่วนที่เราจะต้องนำไปบวกกับค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือเท่ากับ 1,200,000 บาทนั่นเองนะคะ ตัวนี้เราจะเขียนว่าบวกกับ อันนี้ก็คือข้อแรกนะคะ ส่วนต่อไปข้อที่2นะคะ ข้อที่2เขาบอกว่า ข้อที่2ว่าบริษัทเนี่ยได้รับเงินปันผลนะคะจากธนาคารไทย ซึ่งเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็เป็นเงินจำนวนเท่ากับ 300,000 บาท ทีนี้ได้รับส่วนแบ่งกำไรจากห้างหุ้นส่วนยิ่งเจริญอีกจำนวน 200,000 บาท 20,000 บาทนะคะ ซึ่งตามหลักนะคะการได้รับเงินปันผลจากธนาคารหรือว่าส่วนแบ่งเนี่ยเราจะหักในอัตรา 50% นะคะของเงินปันผลที่เราได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาคำนวณนะคะ เงินปันผลที่เราได้ก็จะเท่ากับ 300,000 นะคะ คูณด้วย ครึ่งหนึ่งของราคา เพราะฉะนั้นเราจะคูณด้วย 50% นะคะ ก็จะเท่ากับ 150,000 บาทนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะคะ เราจะเป็นตัวที่นำมาหักออกนะคะ หักออก อุ้ย ข้อ2ไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปในส่วนของข้อ3นะคะ ข้อ3บอกว่าบริษัทน่ะซื้อที่ดินนะคะ แล้วก็อาคารสำหรับเป็นที่ตั้งสำนักงาน ซึ่งมีราคารวมเป็นเงินจำนวน 8 ล้านบาท ทีนี้สมุหบัญชีของเรานะคะ ได้หักค่าเสื่อมราคาสำหรับอาคารแล้วก็ที่ดินไว้ ทีนี้คิดแบบวิธีเส้นตรงในอัตราร้อยละ 5 ต่อปีนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเงินจำนวนเท่ากับ 400,000 บาท ทีนี้แต่เฉพาะตัวอาคารเนี่ยเราได้ลงทุนสร้างเท่ากับ 4 ล้าน แล้วก็มีดอกเบี้ยในระหว่างที่ก่อสร้างงานจนเสร็จจำนวน 1 ล้านบาท แล้วก็ใช้ระยะเวลาที่เราก่อสร้างอาคารเนี่ยในรอบระยะเวลาบัญชีเท่ากับ 146 วัน ทีนี้ในส่วนตัวนี้เราจะมาต้องนำมาคำนวณค่าเสื่อมนะคะ ซึ่งค่าเสื่อมที่เราจะนำมาคำนวณ เราจะหาจาก 1 ก็คือดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ย ในระหว่างก่อสร้างนะคะ ในระหว่าง ก่อสร้าง ซึ่งดอกเบี้ยก็จะเท่ากับ 1 ล้านบาท ส่วนทีนี้เราก็จะนำมาบวกกับ เงินทุนนะคะ เงินทุนที่เราใช้ในการก่อสร้าง เงินทุนที่ใช้ ในการก่อสร้างนะคะ ซึ่งเงินทุนที่ใช้ในการก่อสร้างเท่ากับ 4 ล้านบาทนะคะ 4 ล้านบาท เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้ยอดของต้นทุนนะคะ ที่เราจะนำมาคิด ค่าเสื่อมนะคะก็จะเป็นต้นทุนนะคะ เพราะฉะนั้นต้นทุนเท่ากับ 5 ล้านบาท ทีนี้เราก็จะมาหานะคะในส่วนของอัตราค่าเสื่อมนะคะ ซึ่งค่าเสื่อมเดิมของเขาเนี่ยที่เขาคิดมันจะเป็นวิธีเส้นตรงนะคะ ซึ่งมีจำนวนเงินเท่ากับ 400,000 บาท เพราะฉะนั้นเราจะคิดต้นทุนใหม่นะคะ เฉพาะต้นทุนของอาคารเนาะ แล้วค่อยเอามาหักกับยอด 400,000 เพราะฉะนั้นต้นทุนใหม่ที่เราจะคิดได้เราจะเท่ากับ5 ล้านนะคะ คูณด้วยอัตรา 5% นะคะ ก็คืออัตราวิธีเส้นตรงนะคะ 5% จากนั้นก็คูณด้วยระยะเวลาที่เราก่อสร้างก็คือจำนวน 146 วันนะคะ หารด้วย ระยะเวลา 365 วัน เราใช้ 365 วันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ 100,000 บาท ทีนี้เราจะนำตัวเอาตัวค่าเสื่อมเก่านะคะครูจะตั้งเป็นค่าเสื่อมเก่า ค่าเสื่อมเก่าจำนวน 400,000 หักด้วยค่าเสื่อมใหม่ที่เราได้นะคะจำนวน 100,000 บาท เพราะฉะนั้นค่าเสื่อมนะคะที่เราจะเอาไปบวกกับทั้งหมดนะคะ ก็จะเท่ากับ 300,000 บาทนั่นเองนะคะเป็นยอดบวกกับ โอเค ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือข้อ 3 นั่นเองเนาะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 บอกว่าบริษัทเนี่ยได้ซื้อรถยนต์นั่งตำแหน่งผู้จัดการนะคะ ในรอบระยะเวลาบัญชีนะคะ ซึ่ง ในราคาจำนวน 2 ล้านบาท แล้วก็มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ติดมาภาษีเท่ากับ 34,000 ทีนี้ระยะเวลาที่เราได้รถยนต์นะคะ เท่ากับ292 วัน สมุหะเนี่ยได้หักค่าเสื่อมนั่งตามวิธีเส้นตรงเหมือนกันนะคะ ในอัตรา 20% ต่อปีเป็นเงิน 400,000 บาท ข้อนี้ก็คิดเหมือนเดิมนะคะ เราจะเอาต้นทุนมานะคะ ซึ่งต้นทุนของเขานะคะ รถยนต์นะคะ เราจะหักในการคิดรถยนต์นะคะ คิดหรือว่าคิดพาหนะนะคะ เราจะคิด ได้สูงสุดนะคะ ก็คือไม่เกินจำนวน 1 ล้านบาท เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะ บริษัทเนี่ยซื้อรถยนต์มาจำนวน 2 ล้านบาท เพราะฉะนั้นยอดต้นทุนที่เราจะนำมาคิดได้ก็คือยอดที่ไม่เกิน 1 ล้านบาท เพราะฉะนั้นเราจะนำมาได้แค่ 1 ล้านเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 1 ล้านนะคะ1 ล้านคูณด้วยอัตราค่าเสื่อมนะคะ ก็จะคูณด้วย 20% นะคะ แล้วก็คูณระยะเวลานะคะที่เราได้ลดมานะคะ ก็คือ 292 วัน หารด้วยจำนวน 365 ก็คือทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นยอดของค่าเสื่อมรถยนต์ใหม่นะคะ ก็จะเท่ากับ 160,000 บาทนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอายอดของค่าเสื่อมเก่านะคะเราจะตั้งค่าเสื่อมเก่านะคะ ก็คือเท่ากับ 400,000 บาทนะคะ หักด้วยค่าเสื่อมใหม่ที่เราคิดได้เมื่อกี้ 160,000 นะคะ เพราะฉะนั้นค่าเสื่อมที่ต้องเอามาบวกกับนะคะ ก็จะเท่ากับ 240,000 บาทนั่นเองนะคะ เราจะเป็นยอดบวกกับ โอเค ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 เป็นบริษัทเนี่ยมีผลกำไรแล้วก็ขาดทุนสุทธินะคะ ทีนี้ข้อนี้จะเป็นข้อเดียวนะคะที่เราจะต้องนำมาหักออกอย่างเดียวนะคะ ไม่มีบวกกลับเนาะ เพราะฉะนั้นการคิดกำไรสุทธิหรือว่าผลขาดทุนสุทธิสะสมไม่เกิน 5 ปีนะคะ เราจะคิดจากนะคะ จะนับจาก เราจะนับจากระยะเวลา 5 ปีนะคะ ซึ่ง 5 ปีก็ได้แก่ 57 56 55 54 53 นะคะ แล้วก็5 จนถึง 53 ทีนี้เวลาเราจะทำนะคะ เราจะทำแบบนี้ เวลามีกำไรนะคะเวลามีขาดทุนนะคะ ขาดทุนก็คือเราจะติดวงเล็บไว้แบบนี้นะคะเดี๋ยวครูจะไฮไลท์ไว้ ขาดทุนเราจะใส่วงเล็บไว้นะคะ เป็นตัวสีแดงเนาะ ทีนี้ถ้าเป็นยอดกำไรมันก็จะไม่มีวงเล็บ ทีนี้เวลาเราคิดขาดทุนสุทธินะคะ เราจะคิดถ้าเป็นผลขาดทุนเราจะเอามาบวก แต่ถ้าเป็นกำไรเราจะเอามาลบนะคะ ทีนี้เราจะตั้งเนาะ5 ปีปีแรกเราจะตั้งก่อนปี 2557ครูก็จะตั้งปี 2557 2557 ทีนี้ยอดจำนวนเงินที่เราจะเอามาตั้งก็คือยอดเท่ากับ